อาจารย์แม็ก มาแล้ว กล้าลงไหมน่ะ ว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนนะมันจะเต็มแล้ว ติดอยู่นั่นแหละเจ้า <laughs> ติดแน่นอน <laughs> เออเนอะ เบรกยังไงอยู่ พอยังไง พอยังไหน <laughs> พอยังไงจะเบรกยังไงอยู่ โอ้ย เรียบร้อยว่ะ ว่ะเรียบร้อยเลยนี่มีแต่ขี้โคลนนี่ ยกเลย เรียบร้อยเลยจานแม็ก แม็กสายจม แม็กสายจม
ลงไม่ได้ลงไม่ได้เออนั่นแหละเดี๋ยวรถไถมาลากเอา โตมาสู้มา
เดี๋ยวไปเอาสตีกันครับหลังรถไถ แล้วรถไถใหญ่ลาก โอจานภาค ติดแล้ว เอาเทนั่นแหละลูกเพ่ ไปเอารถไถกัน จะลากขึ้นไหมนี่ เอาคันใหญ่ลากวะ <laughs> อยากโชว์พลังนะ ฮะ เบรกอยู่นะจะเอาอะไรมามาเบรกอยู่ <laughs> ชันขนาดนี้หนู ฮะ
โอ้ยคันใหญ่ไม่มีหางอีกแล้ว สโลส้มสโลส้ม
คันใหญ่ไม่มีหางวะ
ไม่มีหาง เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย
เก็บ สโลส้มสโลส้ม
เรียบร้อยบอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง
ออกจากไหนมา ผมจะโบกมืออย่างนี้
<laughs>
ผมจะโบกมืออย่างนี้บอกอย่าลงอย่าลง
สองอะไรอะไรวะเนี่ย
จันแม็กใส่ สโลว์ด้วยนะเวลาขึ้นอ่ะ
ไอ้นี่ได้ไงนี่รถแรงไง
อ่า เอ็มยู
อ๋อ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ที่สอง
ก็ทำไมใหญ่เหรอวะ
ไปไปไป ต้องมีหาง
ลากตรงๆอ่ะตรงๆอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวลากให้สเตย์ขาดไปเลยเด้อ ลากให้สเตย์ขาดเลยเด้อ
สุดไหม ไม่แค่นี้อ่ะ
เออแค่นั้นแหละ
ฟังหนึ่งบาท ไม่เคยหรอก ดูสิ
โอ้ไซเวทสองตัวเลยเว้ย วันนี้เกียร์อยู่ข้างวะ เออมาแล้ว โอ้โอ้โอ้
ได้ไม่ขาดหรอก
ไม่ขาดพี่
ไปทางนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวแตก
เอออันตรายเหรอ ลากตรงๆเลยพี่
อ้าวอ่าทีเนี้ย เออเออเออไปไปไป โอ้มันขุดเหลี่ยมเมื่อกี้
เอา เอา โอ้ เออนะเอาเลย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้อู้ อู้เอาเลยเอาเลยโอ้ แรงแล้ววะ <laughs>
เรียบร้อย
บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง ลงทำไม เอาไป เก็บครับ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม เกมเป็นหนึ่งรายจานภาคแซงไปสองสามเที่ยวแล้วหนู ไปลูกพี่ อู้เละหมดเลยเออ บังฝุ่นขาดว่ะ แม็กบังฝุ่นขาดเด้อ โซ่ขาดโซ่ขาด โซ่บังฝุ่นขาด <laughs> โซ่บังฝุ่นขาดเออ <laughs> ดูติดไฟเต็มเลย
อ๋อน็อตขาดอยู่ไหนวะ
นั่นดิ
ไอ้น็อต
เนี่ยรูเนี่ยไม่รู้น็อตขาดดึงดึงโซ่ออกมา ดึงดึงดึง อืม เอาดึงไปหาล้อดิชนล้อไหม ไม่ดึงเข้าหาล้อดิมันชนล้อไหมเหยียบขาดไว้นี่
มันอันนี้มันอันนี้มันหลวม
อืม เออไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ